เข้าศูนย์มาเขาบอกโบพังเปลี่ยนที่ศูนย์เจ็ดแปดหมื่นมาที่เราก็หมื่นกว่าบาทแต่บอกก่อนเลยว่าไม่น่าใช่โบอะไหนเสียงไหนที่บอกว่าโบพังอะ เฮ้ยแต่เสียงก็น่ากลัวเหมือนโบอยู่นะหูมึงฟังว่าไม่ใช่โบแน่นอนเดี๋ยวมาดูกันนะช่างของเราหูดีหรือเปล่าไม่หายนี่อายเขานะพร้อมโชว์ผลงานนะฮะ
พร้อมแล้วครับผม
มั่นใจแค่ไหนครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เย่ โอ้ยตายแล้วศูนย์บอกโบพังตายแล้วนี่เก็บข้อมูลด่วนอันนี้ก็เลยได้ลูกค้าเพิ่มเลยครับคันนี้เขาก็เลย remap เพิ่มไปเลยครับจากแค่จะเปลี่ยนเทอร์โบที่ศูนย์หกเจ็ดแปดเก้าหมื่นกลับมาทำนี่เสียไม่กี่บาทก็เลย remap ไปเลยครับเบ็ดเสร็จแล้วก็ยังหลักพันอยู่ดีจบไปครับก่อนจบเราก็จัดไปหนึ่งผลงานเพลงแทะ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 